ความจริงของโลกมนุษย์ที่ว่า เราทุกคนเกิดมาเพื่อรอคอยเวลาตาย ความจริงข้อนี้ไม่มีใครจะได้โต้เถียงว่าไม่จริง ไม่ว่าผู้ใดเมื่อเกิดมามีอำนาจวาสนาสูงส่ง ตลอดจนพวกไพร่ทุกข์ยากเข็ญใจ ไม่ว่าชาติใดภาษาใดก็ต้องตายด้วยกันทุกคน ความกลัวที่สุดของมนุษย์คือความตาย เมื่อพูดถึงความตายต่างก็เกิดทุกข์ใจ เพราะยังไม่อยากตาย ทั้งที่เรารู้ว่าไม่มีใครหนีพ้น เมื่อรู้ว่าหนีไม่พ้น ทำไมจะต้องกลัวตาย หาทางกำจัดความกลัวด้วยการไม่กลัว ก็จะทำให้สบายใจ เมื่อใจสบายแล้ว ความทุกข์ความกลัวตายก็หายไปหมด เราควรจะรู้ว่า ความทุกข์ ความสุข ความกล้า ความกลัว อยู่ในตัวเราเอง ไม่ได้อยู่ที่อื่นหรือที่ไหน อยู่ที่ใจของเราเอง จงฝึกจิตปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา กำจัดความโกรธ ความโลภ ความหลงไหลให้สิ้นสุดไปด้วยพลังใจของเรา เราก็จะรู้สึกว่า ใจสบาย จิตก็สงบ เป็นทางเดียวที่จะนำเราไปสู่ทางแห่งความสุขอันแท้จริง จงพิจารณาดูด้วยสติปัญญาของเราเอง ก็สามารถจะรู้เห็นความจริงที่เกิดขึ้นในความรู้สึก จงฝึกฝนจิตใจด้วยความอดทนพยายาม ไม่ย่อท้อ เราชนะใจตนเองได้แล้ว เราก็ชนะทุกสิ่งได้ เย็นวันนั้นเมื่อสังขารของคุณสถิตได้มอดลงในกองไฟแล้ว ข้าพเจ้ากับพวกเพื่อนก็กล่าวอำลาคุณหญิงบัวเขียวรังคสิริกลับโรงแรม เพราะเราได้นัดคุณทัศนัยให้มาร่วมกินอาหารค่ำด้วยกัน ค่ำวันนั้นเมื่อคุณทัศนัยกับภรรยาได้มาร่วมกินอาหารค่ำตามนัดแล้ว ได้พูดกับข้าพเจ้าว่า คุณพ่อที่บ้านอยากจะพบคุณทอเลียงพิบูลมาก เพราะท่านเป็นแฟนหนังสือกฏแห่งกรรม ดูเหมือนในห้องมีหนังสือกฏแห่งกรรมแทบทุกเล่ม ท่านอยากพบตัวผู้เขียนมากเพราะสนใจ หากจะไปผมจะมารับ ข้าพเจ้าบอกว่า มาคราวนี้ต้องขอตัวไม่มีโอกาสไปพบท่าน เพราะมีเวลาน้อยจำกัด พรุ่งนี้จะออกจากโรงแรมแต่เช้าย่ำรุ่ง พาเพื่อนที่ยังไม่เคยมาไปเมืองน่าน แวะแพะเมืองผี ชมห้อมจ้อม เขาดิน ชมตามวัดที่เรายังไม่เคยไป และที่อื่นๆ คิดว่ากลับคงจะค่ำแล้ว อาบน้ำกินข้าวและเข้านอน ไม่มีเวลาไปพบท่าน โปรดช่วยเรียนขออภัยท่านให้ด้วย หากคราวหน้ามาคงจะได้มีโอกาสไปพบท่าน หลังจากกินอาหารค่ำวันนั้นแล้วเราก็กลับที่พักโรงแรมคุณทัศนัยก็กลับบ้านกับภรรยารุ่งเช้าหลังจากกินอาหารเช้าแล้วเราเดินทางแต่เช้าไปแวะทางเข้าห้อมจ้อมและเขาดินแต่เราเข้าเลยห้อมจ้อมไปเพราะเข้าไม่ถูกทางก็เลยออกไปกินอาหารเที่ยงที่จังหวัดน่าน การเดินทางไปดูสภาพธรรมชาติที่เขาดินก็ไม่มีโอกาสเพราะเป็นเวลาหน้าฝนทางไม่ดีลำบากมากการเดินทางเท่าที่กำหนดเวลาไว้ก็คลาดเคลื่อนไปเราจึงกลับไปที่พักโรงแรมในเมืองแพร่ยังไม่ทันค่ำยังมีเวลานอนพักผ่อนครู่หนึ่ง เมื่อทุกคนเดินลงมาจากชั้น3ของโรงแรมและขึ้นรถเพื่อจะไปหาร้านอาหารในเมืองแต่เมื่อขึ้นรถพร้อมทุกคนแล้วข้าพเจ้าเองก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้ชี้มือสั่งให้รถขับไปข้างหน้าซึ่งเป็นทางออกนอกเมืองมีหลายคนแปลกใจเพราะเราตกลงแล้วว่าจะไปกินข้าวในเมืองคุณสวัสดิ์พูดขึ้นว่า อ้าวว่าจะไปกินข้าวในเมืองทำไมออกนอกเมืองทำไมเปลี่ยนใจซะล่ะ ข้าพเจ้าพูดเพียงว่า ผมจะไปหาคุณกมลเพราะท่านต้องการพบผม มีใครไม่ทราบถามขึ้นมาว่า รู้จักบ้านหรือยังล่ะ ข้าพเจ้าตอบได้เพียงคำเดียวว่า ยัง พอดีรถวิ่งมาไม่นานก็ถึงทางแยกข้าพเจ้าบอกให้รถหยุดแล้วจอดข้างทาง ข้าพเจ้าขอร้องให้คุณประยงลงไปถามคนที่อู่ซ่อมรถถามถึงบ้านคุณกมลว่าอยู่ที่ไหนรู้จักไหมชายที่กำลังทำงานอยู่ในอู่รถหยุดแล้วหันหน้าเดินออกมาทางถนน ชี้ทางเข้าบ้านซึ่งอยู่ตรงข้ามพอดีมีถนนเข้าบ้านเป็นส่วนตัวรถเราเข้าไปในบ้านซึ่งประตูนอกเปิดอยู่แล้ว พอเรานำรถไปจอดที่หน้าตึกข้าพเจ้าเดินนำหน้าขึ้นไปเห็นท่านผู้สูงอายุเข้าใจว่าท่านเป็นเจ้าของบ้านยืนรอเราอยู่แล้วเชิญให้เราเข้าไปฝนก็พอดีตกลงมาเคราะห์ดีที่เรานั่งอยู่ในห้องรับแขกเรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้าแนะนำตัวเองและแนะนำเพื่อนทุกคนให้ท่านทราบท่านเจ้าบ้านต้อนรับพวกเราด้วยความยินดีรู้สึกดีใจที่ได้พบพวกเราท่านพูดว่า ผมอยากจะเชิญพวกคุณให้มาที่บ้านผม แต่ก็ได้ยินข่าวจากคุณทัศนัยว่าคุณไม่มีเวลาว่างวันนี้จะไปเมืองน่านจะกลับก็ค่ำมืดพรุ่งนี้เช้าก็จะกลับกรุงเทพแต่ย่ำรุ่งไม่มีโอกาสพบกันผมกำลังนึกและตั้งใจว่าหากคุณมาผมก็อยากจะมอบพระบรมสารีริกธาตุที่ผมมีอยู่ให้นำไปเคารพบูชากำลังนึกอยู่ในใจว่าถ้าไม่มาก็ไม่มีบุญที่จะได้พระบรมสารีริกธาตุก็พอดีเห็นรถแล่นเข้ามาก็แน่ใจว่าเป็นพวกคุณ ข้าพเจ้าเรียนท่านว่าวันนี้กลับจากเมืองนาฏแต่วันหน่อยจึงได้ตกลงใจเมื่อนั่งบนรถแล้วว่าจะมาหาท่านความจริงหากเราไปเขาดินและห้อมจอมแล้วคงกลับค่ำโอกาสที่จะมาหาท่านคงไม่มีเพราะเวลาค่ำคืนไม่อยากจะรบกวนเราได้สนทนาอย่างถูกอัธยาศัยกันจนบุตรสาวบุตรเขยขับรถเข้ามาในบ้านและคุณแม่บ้านของท่านกลับมาทั้งที่กำลังฝนตก และคุณนายของท่านมานั่งร่วมสนทนาอยู่ด้วย ท่านเจ้าของบ้านได้เล่าถึงการได้มาของพระบรมสารีริกธาตุและได้เคยนำไปขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแล้วเวลานั้นฝนยังไม่มีท่าทีจะหยุดตก ท่านเจ้าของบ้านรู้ว่าเรากระวนกระวายใจเรื่องฝนและได้นั่งสนทนากับท่านเป็นชั่วโมงผ่านไปแล้วท่านเจ้าของบ้านยังไม่ได้กินอาหารเย็นเราเกรงใจฝนก็ยังไม่แสดงท่าทีว่าจะหยุดตกข้าพเจ้าจึงเรียนท่านว่า ผมมารบกวนท่านนานแล้วอยากจะลาท่านกลับและทั้งที่ท่านก็เลยเวลาอาหารมานาน ท่านเจ้าของบ้านพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไรนั่งคุยกันก่อนฝนที่นี่ตกไม่เกิน3 ชั่วโมงก็หยุด ข้าพเจ้าเกรงใจจึงบอกลาท่าน และท่านถามถึงการออกเดินทางกลับกรุงเทพเราก็บอกกำหนดเวลาย่ำรุ่งจะออกจากโรงแรมท่านก็บอกว่าก่อนออกเดินทางย่ำรุ่งน่าจะนำพระบรมสารีริกธาตุไปมอบให้ที่โรงแรม ตกลงพวกเรากราบลาท่านคุณทัศนัยได้กางร่มมาส่งที่รถทีละคนจนขึ้นนั่งบนรถทุกคน เมื่อรถเราวิ่งออกจากบ้านคุณกมลฝนก็หยุดตกพวกเราค่อยหายใจคล่องหน่อยเราพากันมาถึงร้านอาหารที่อยู่ใกล้โรงแรม เมื่อสั่งอาหารและกินกันเสร็จแล้วเราก็กลับโรงแรมจัดการชำระค่าห้องพักโรงแรมเสร็จเรียบร้อยก่อนเพราะเราจะออกเดินทางกลับตอนย่ำรุ่งวันรุ่งขึ้นเพื่อไม่ขลุกขลักตอนเช้าแล้วเราก็ขึ้นห้องนอนพัก นึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ดับไปเป็นอดีตเหลือไว้แต่ความทรงจำเวลาผ่านไปแล้วก็พากันลืมทำให้ข้าพเจ้าคิดว่าหากพบสิ่งประหลาดมหัศจรรย์จะเก็บเรื่องนี้ไว้รู้เพียงคนเดียวหรือควรจะเขียนขึ้นถ้าไม่เขียนปล่อยให้ผ่านไปไม่ช้าก็สูญจากความทรงจำยังไม่ทันจะตัดสินใจว่าควรทำอย่างไรดีก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องข้าพเจ้าเปิดประตูเห็นคุณเทียนคุณกมลและคุณทัศนัยข้าพเจ้าร้องเชิญให้เข้ามาในห้องคุณกมลถือพานเงินมีข้าวตอกดอกไม้และมีขวดเล็กๆอีก6 ขวดซึ่งเข้าใจว่าได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเมื่อเข้ามาอยู่ในห้องคุณกมลบอกว่า เป็นห่วงอยากจะมอบพระบรมสารีริกธาตุเสียคืนนี้ให้เรียบร้อยพรุ่งนี้ออกเดินทางจะได้ไม่ขลุกขลัก เมื่อพูดแล้วท่านก็จัดการทำพิธียกพานขึ้นจบ กล่าวคำมอบของที่มีค่าสูงสำหรับชาวพุทธให้ข้าพเจ้าเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่คณะที่เดินทางร่วมมาด้วยกัน ข้าพเจ้าได้กล่าวคำรับของสูงค่าว่าจะเทิดทูนบูชารักษาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลต่อไป เมื่อท่านได้มอบสิ่งสำคัญให้แก่ข้าพเจ้าและได้สนทนากันสักครู่หนึ่งท่านก็ลากลับข้าพเจ้าไม่รู้จะขอบคุณในความกรุณาของท่านอย่างไรให้ตรงกับความจริงใจเพราะท่านอุตส่าห์นำมามอบให้ ข้าพเจ้าได้จัดการมอบพระบรมสารีริกธาตุ ให้เพื่อนๆครบทุกคนเพื่อนำไปสักการะบูชาจะได้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวต่อไป ย่ำรุ่งตรงของวันใหม่เราก็ได้ออกเดินทางจากโรงแรมมากินอาหารเช้าที่ตลาดเด่นชัยแล้วเราก็มุ่งหน้าเดินทางกลับกรุงเทพและไม่ลืมนำหนังสือ สถิตรังคสิริอนุสรณ์ ที่ได้แจกในงานมาฝากไว้ที่ปั๊มน้ำมันชานเมืองสุโขทัยตามที่ได้รับปากเอาไว้แต่ไม่พบสุภาพสตรีผู้นั้น จากนั้นข้าพเจ้าได้นำหนังสือชุดกฎแห่งกรรม มามอบให้คุณครูผู้หนึ่งที่สวรรคโลกวันนั้นเราก็มาถึงบ้านโดยเรียบร้อยทุกคนหลังย่ำค่ำ สิ่งที่มหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้เรียนไว้ก่อนเพราะไม่แน่ใจว่าข้าพเจ้ามีกล้องถ่ายรูปเล็กๆอยู่กล้องหนึ่งใส่ในกระเป๋ากางเกงได้สบายแต่ใช้ฟิล์มธรรมดาแบ่งครึ่งเช่นใช้ฟิล์มสี36รูปเราถ่ายได้72รูปข้าพเจ้าได้นำติดกระเป๋าไปถ่ายรูปวันงานที่เมืองแพร่ด้วยแต่ไม่ได้สนใจคิดว่าคงจะไม่ได้รูปดีเพราะท้องฟ้ามัวฝนตก เมื่อกลับมากรุงเทพฟิล์มยังค้างอยู่ในกล้องไม่รู้จะไปถ่ายอะไรกว่าจะถ่ายฟิล์มหมดม้วนก็เป็นเวลาหลายเดือนจนลืม เมื่อล้างฟิล์มอัดรูปขึ้นมาปรากฏว่าติดรูปวิญญาณประหลาดข้าพเจ้าให้ช่างขยายใหญ่10 นิ้วและได้นำรูปไปให้ผู้มีความรู้ทางในและทรงวิญญาณทั้งหลายพิจารณาก็ได้ความว่าเป็นวิญญาณพี่ชายคุณสถิตมารับวิญญาณน้องชายนับว่าแปลกที่หลายคนท่านกล่าวเป็นเสียงเดียวกัน ต่อมาคุณฉันบุรารักษ์ได้นำรูปสีที่ขยายพร้อมทั้งโปสการ์ดไปให้ท่านศาสตราจารย์ดร.คลุ้มวัชโรบลซึ่งท่านดูแล้วเห็นเป็นเรื่องแปลกประหลาด ครั้นกลางคืนท่านได้นำรูปและเรื่องที่ข้าพเจ้าได้ประสบมาถามหลวงปู่ทวดขณะที่ท่านเข้าทรงหลวงปู่ทวดได้ส่งภาษาเทพถามเทวทูตก็ได้ความว่าภาพที่เห็นวิญญาณมาปรากฏนั้นคือ ขุนผันพิชิตศึก อดีตชาติเป็นพี่ชายของคุณสถิตรังคสิริได้มารับวิญญาณของน้องชาย การบันทึกเรื่องครั้งนี้หากมีสิ่งใดบกพร่องโปรดกรุณาให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยจะเป็นพระคุณยิ่ง
ติดตามปัดฝุ่นวรรณกรรม เรื่อง กฏแห่งกรรม ทางพอดแคสต์ thinkingchannel ได้ในตอนต่อไป
ปัดฝุ่นวรรณกรรม เรื่อง กฎแห่งกรรม